แห่ยินดีสนั่น ท้องแล้วจ้าทายาทหมื่นล้าน ตระกูลภิรมย์ภักดีเตรียมมีทายาทคนแรก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยจ้าสำหรับครอบครัวภิรมย์ภักดีนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าคุณต๊อดปิตินั้นมีพี่สาว แถมยังเป็นทายาทสาวเพียงคนเดียวอย่างคุณเตย ปรีรติ ภิรมย์ภักดี ที่ไม่นานมานี้ นั้นได้เข้าประตูวิวาห์เรียบร้อยแล้วจ้า โดยได้แต่งงานกับคุณนนท์ร้อยเอก ทศศรีโคสุรัตน์นั่นเอง ล่าสุดทำเอาแฟนๆ เข้ามายินดีกันเป็นจำนวนมาก หลังคุณเตยได้ออกมาโพสต์ภาพมีทายาทตัวน้อยแล้ว พร้อมได้ระบุข้อความว่า แคปชั่น First came love then came you ซึ่งหลังจากคุณนนท์และคุณเตยพร้อมใจกันโพสต์ภาพวันเดียวกัน ทำเพื่อนยินดีกันพร้อมเพรียงจ้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก news drive work dot com ค่ะ